ทำยังไงให้คลิป Reels มียอดวิวหนึ่งล้านวิว ไม่รู้ค่ะสำหรับคนอื่นนะคะ อาจจะไม่เยอะ แต่สำหรับดิฉันคือมันเยอะมากตั้งหนึ่งล้านนะแม่ แปลว่ามีคนหนึ่งล้านคนได้เห็นดิฉันแต่งหน้า งั้นดิฉันก็จะมาแนะนำตัวอย่างเป็นทางการเลยละกัน สวัสดีนะคะดิฉัน Yulise ปัจจุบันอายุ สิบเก้า ปีนะคะ เป็นคนที่แบบว่าตอแหลเก่งเป็นพิเศษ มีทักษะการตอแหล <laughs> แล้วก็เป็นคนบ้าเนาะค่ะ และทักษะที่เลิศที่สุดของดิฉันคือการอองยาคุมพูดไม่รู้เรื่องค่ะ <laughs> ถึง Yulise นะคะ จะเป็นคนพูดจาไม่รู้เรื่อง วกไปวกมา แต่ดิฉันมี passion กับงานที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์มาก เช่นการแต่งหน้าการทำคอนเทนต์ การวาดรูปการดีไซน์ ไม่ว่าจะดีไซน์เสื้อผ้า ออกแบบ template ออกแบบเว็บไซต์ อะไรที่แบบเป็นความคิดสร้างสรรค์อะดิฉันทำได้หมดเลยค่ะ ได้เกือบทุกอย่างจริงๆ เออ ขอแค่มีความรู้ดิฉันทำได้หมดถ้าเป็นงานเกี่ยวกับความคิดสร้างสรรค์ ปัจจุบัน Yulise นะคะ ก็ทำงานเป็นฟรีแลนซ์อิสระ เป็นอินฟลูเอนเซอร์ เป็นโมเดล เป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นแบบอิสระอิสระนะคะ รับงานรีวิวทั่วไป blah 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 ซึ่งตอนนี้รับงานตลอดนะคะ ไม่ว่าจะงานรีวิวสินค้า beauty skincare งานโมเดลนางแบบ นู่นนี่นั่น ดิฉันรับหมดค่ะ ใครก็ได้จ้างดิฉันที วุฒิการศึกษาของ Yulise นะคะ ปัจจุบันกำลังจะจบมัธยมปลายค่ะ กำลังจะจบปีนี้แล้วนะ แล้วเดี๋ยวก็ต่อมหาลัย Yulise นะคะ ค่อนข้างเข้ากับคนได้ง่ายค่ะ ไปอยู่กับใครก็ไม่ค่อยมีปัญหา นะจ๊ะไม่ได้คิดเองเออเองเนาะใครๆเขาก็ happy เวลาอยู่กับฉัน เพราะฉันชอบทำให้บรรยากาศตึงเครียดเป็นบรรยากาศตลกได้ตลอดเวลา ข้อเสียอย่างเดียวของ Yulise นะคะ เวลาอยู่กับเพื่อนที่สังเกตตัวเองก็คือ ชอบเผลอใช้คำด่าเพื่อนรุนแรงนะคะ ถ้าแบบเป็นเพื่อนสนิทก็จะโดน Yulise ด่าแหกหน่อยนะ เพราะว่าดิฉันก็แบบ <laughs> แต่ถ้าไม่สนิทเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เพราะว่าจะไม่โดนดิฉันด่าแน่นอนเนาะ เพราะฉะนั้นทางที่ดีคืออย่าสนิทกันมากเกินไปค่ะ ปัจจุบันนะคะ Yulise ใช้ภาษาอังกฤษได้คล่องแล้วนะจ๊ะ อ่านออกเขียนได้ แต่พูดกับฟังอาจจะไม่ค่อยรู้เรื่องนิดนึงนะคะ ตามสไตล์เนาะ เพราะภาษาไทยก็พูดไม่รู้เรื่องเหมือนกันจ้ะ ชอบมีคนบอกนะคะว่า Yulise แต่งหน้าเก่ง ให้เป็นแบบช่างแต่งหน้าอะไรอย่างงี้ แต่ในความคิดส่วนตัวไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองแต่งหน้าเก่ง แต่งหน้าเลิศเลยนะ รู้สึกตัวเองแต่งหน้าได้ลวกมากอีดอก ความฝันของ Yulise นะคะ และ passion ในการใช้ชีวิตคือ การอยากเป็นแบบยังไง เป็นเซเลบอะเป็นแบบนักแสดง เป็นนางแบบอะไร feel feel เนี้ย เออ Yulise ก็พยายามพัฒนาตัวเองเรื่อยๆนะคะ ไม่ว่าจะความสวยความหุ่น พยายามมาตลอดนะ แต่ว่าไปออดิชั่น The Take Hormone มาไม่ผ่านเนาะก็อย่าแซวกันนะคะ เขินมาก สิ่งที่ Yulise ให้ค่ามากๆเลยนะคะ ก็คือการไม่สูญเสียการเป็นตัวเองไปตามโลกทุนนิยมนะ ไม่ว่าโลกจะหมุนไป ใครจะนิยมอะไร ดิฉันก็จะเป็นผีบ้าของดิฉันอยู่อย่างนี้ taste ดง taste ดีอะไรกูไม่เคยเป็นกับเขาหรอกค่ะ อะไรก็ไม่รู้ทำไม่เป็นงง คุมโทน ไอ จีอะไรทำไม่เป็นนะบอกเลย เออ ก็คือ happy ในแบบของตัวเองเป็นตัวเองเนาะเป็นผีบ้าของตัวเองอยู่นี่แหละสวย ก่อนหน้าเนี่ยทุกคนค่ะ Yulise ก็เหมือนเด็กวัยรุ่นทั่วไปเนาะที่เราอยู่กับเพื่อนกับอะไร การจะลุกขึ้นมาทำอะไรอย่างเงี้ย มันยากมากเลยนะ ถึงแม้หัวใจเราจะชอบ แต่เพื่อนๆมันจะทำให้เราคิดว่าแบบเพื่อนจะมองฉันตลกไหม ใครจะตัดสินฉันไหม ฉันจะเหมือนคนบ้าไหม ฉันจะเหมือนกระเทยบ้าหรือเปล่า ทุกคนค่ะ การเป็นตัวเองมันก็ happy แต่โลกแห่งความเป็นจริงมันไม่ได้สวยงามขนาดนั้น Yulise บอกก่อนนะ การที่ Yulise เป็นตัวเองทุกวันนี้ ก็ไม่ได้แปลว่ามีทุกคนชอบนะจ๊ะ การเป็นตุ๊กตาแบ๊วๆแบบเนี้ย สกอยแถวบ้านฉันก็แอบขำดิฉันเบาๆนะ แต่มันต้องเชิดไง เออ ก็เราเป็นตุ๊กตาสวยอะจะให้ทำไง แล้วการต่อสู้กับการถูก gaslighting อะก็เหนื่อยนะ เพราะบางคนน่ะ ยึดติด beauty standard ของตัวเองแล้วเอามาตัดสินดิฉัน ว่าดิฉันแบบนี้ไม่เลิศต้องอย่างนี้อย่างนี้ แล้วก็gaslight กูชามแต่กว่าดิฉันจะผ่านมาได้ แต่มันก็ผ่านมาได้ไง ดิฉันก็ยังเป็นผีบ้าเหมือนเดิมได้ <laughs> สรุปเฉลยก็คือ ดิฉันเป็น narcissist ค่ะ ไม่สนใจโลกอะไรทั้งสิ้นอีเด้อ <laughs> พอ Yulise อะค่ะ แอบโตมาในบ้านที่แบบ เข้มงวดเรื่องภาพลักษณ์มากแบบบังคับ ให้เราต้องสวยตลอดเวลาสวยแบบตามแบบฉบับ แบบทุกระเบียบนิ้ว แต่ปัจจุบันชีวิต Yulise มีความ happy สูงมาก ได้ทำในสิ่งที่อยากทำได้เป็นในสิ่งที่อยากเป็นเนาะมีความอิสระสูง แต่ยกเว้นเรื่องเดียวที่ยังไม่อิสระในตอนนี้คือ เรื่องเงินค่ะ ได้โปรดจ้างฉัน คนที่ดูมาถึงตอนนี้นะคะ หวังว่าจะได้รู้จัก Yulise เพิ่มมากขึ้น ตอนนี้ก็ต้อง bye bye แล้วนะคะ เพราะไม่มีอะไรจะพูด